วันนี้ทำง่ายๆ สไตล์ครัวแม่บุ๋มนะจ๊ะ วันนี้ก็ อ่าแม่บุ๋มจะมาทำต้มจืดมะระนะคะ ก็เคยทำลงแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็รวบรัดตัดตอนหน่อยค่ะ วันนี้ ก็จะมีวันนี้อ่านางเอกของเราก็จะเป็นเห็ดหอมนะคะ หมูสามชั้น แครอทแล้วก็ อ่า หัวไชเท้านะคะ แล้วก็จะมี วุ้นเส้นแครอทหมูสับนะคะต่างๆนะ แล้วก็ผักชี แล้วก็ พระเอกของเราอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นมะระนะคะ ยาวมาก ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะค่ะค่ะ ไป เราไปต้มจืดมะระกันนะคะ ทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็จะต้มน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนเนาะอ่าแม่บุ๋มก็จะใส่อ่าคนอร์หมูลงไปก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็รากผักชี แล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็ซอสต่างๆ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดแล้วเราทำกันเลย ตอนนี้หม้อเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ หมูสามชั้นลงไปก่อนเนาะ แล้วเราก็จะใส่แครอทลงไปนะคะ อันไหนที่สุกยากๆใส่ลงไปเลยนะคะ แครอทเห็ดหอมทุกอย่างนะคะ ใส่ลงไปเลย แครอทหัวไชเท้าเดี๋ยวแม่บุ๋มขอใส่อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอม หัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้า ชอบทานผักนะคะ บ้านนี้ ขอใส่ลงไปเลยนะคะ จึ๊บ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 อืมทำง่ายๆสไตล์ครัวแม่บุ๋มนะคะ อย่าให้มันยุ่งยาก ก็เคยทำแล้วนะคะ แต่ว่าสูตรนี้แม่บุ๋มใส่เห็ดหอมกับอ่า แม่บุ๋มใส่เห็ดหอมกับอ่า หัวไชเท้านะคะ นี่ อย่างนี้เลย เดี๋ยวพอน้ำเดือดเสร็จเราก็จะมาใส่นางเอกของเราค่ะมะระนะคะ เดี๋ยวเรามาชัก เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนกันต่อไปนะคะ ก่อนแม่บุ๋มจะเอา มะระลงนะคะ ก็จะ ทำการตักฟองช้อนฟองออกก่อนนะคะ เนาะเพื่อจะ ให้น้ำซุปข้นใสนะคะ ไม่นัวเนาะ อย่างนี้เลยนะคะ ช้อนฟองออกเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่บุ๋มจะใส่มะระลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยมะระกับหมูนะคะ อืม เครื่องแน่นมากค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาชมกันตอนสุกนะคะ อืม ต้มจืดมะระ หัวไชเท้า เห็ดหอม แครอท หมูสามชั้น ฉ่ำๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะพี่ๆเพื่อนๆ น่าทานบอจ้า ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อย แม่ผมก็จะใส่โรยผักชีลงไปเลยนะคะ ก็อย่างนี้เลย ก็จะหอม อร่อย ชอบทานผักชีนะคะ มันจะหอม กลิ่นหอมมากเลย ข้างบ้านบอกว่าใคร cooking อีกแล้วอ่ะแม่ผม cooking อีกแล้ว น่าทานมาก กลิ่นยั่วยวน yummy yummy นะคะโห เดี๋ยวให้ชมชิ้นมะระแม่ผมเนาะ เนี่ย น่าทานไหมคะ yummy yummy ค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานใส่ถ้วยกันดีกว่าเนาะ น่าทานมากเลย